อ่ะฮ่าฮ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin กับผม NutserX นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวละครของผมนะครับ หลังจากที่เลเวล เก้าสิบ ที่ผ่านมานะครับ ผมทำอะไรไปบ้าง แล้วก็มีอะไรอัปเดตไปบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะขอฝากร้านเติมเกมไว้ด้วย Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง NutserX ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Gold Plus โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็มาอยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับกับผม NutserX เนาะก็ผมจะมารีวิวนะครับตัวละครหลังจากที่ผมเลเวล เก้าสิบเอ็ด มาแล้วนะครับ ก็มีอะไรอัปเดตใหม่บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับอาชีพ High Wizard นะครับ โอเคเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ตัวละครของผมนะก็ขึ้นบวก แปด ทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับ Accessory ข้างบนนะครับ เหลือแต่หลังนะครับที่อยู่ที่บวก เจ็ด นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีแผนที่จะบวกประดับนะครับให้ขึ้น สิบสอง อีกวงหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ขึ้นบวก สิบสอง มาเมื่อวานนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ผมได้ในส่วนของอุปกรณ์เวล เก้าสิบ ทุกชิ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังไล่ในส่วนของการลงเพื่อจะให้ได้ ประเภทสีม่วงนะครับ ก็จะมี status ที่แตกต่างแล้วก็ดีมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ อุปกรณ์แดนเทพกันละกันนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะย้าย option ได้นะครับ ตรงนี้ก็ใครมีในส่วนของ option ดีๆเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาบิวได้นะครับ โดยการใช้ใบพวกนี้นะครับ โดยเราจะต้อง เสียใบพวกนี้ในการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมได้ในส่วนของ เอ็ม เอ ที เค มาบวก สามสิบเอ็ด อันนะครับ เป็น op สีม่วงนะครับ แล้วก็ได้ Ignore P Def นะครับ บวกอีกสาม บวกอีก ห้าสิบสาม นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ status ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับให้ตรงกับสายเราที่สุดนะครับ แล้วก็แนะนำให้เป็นสีม่วงขึ้นไป หรือว่าสีฟ้าขึ้นไปก็ดีนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เลยนะครับ Max เอช พี นะครับ สีฟ้าก็ดีนะครับ ตรงนี้นะฮะก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าจะได้ status ดีไม่ดีอย่างไรนะครับ แล้วก็ในส่วนของ build นะครับ ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ หรือว่าแล้วแต่ status หรือว่าผลรวมของตัวละครนั้นๆนะครับ ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนตามผมก็ได้นะสำหรับผมแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนนี่เลย skill cooldown ลบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ refire หกนะครับ เราสามารถ skill cooldown ลดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทุกๆการ refire บวกหนึ่งนะครับลด skill cooldown ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แถมยัง refire บวกหนึ่งนะครับ หรือว่าทุกๆ refire บวกหนึ่งเนี่ยเราจะบวก เอ็ม เอ ที เค อีก ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็เสื้อนะครับผมเลือกเป็นอันนี้เลยนะครับ Spirit Set นะครับก็ทำการบวกในส่วนของนี่เลยครับ Casting Time นะครับลบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค บวกสามนะครับ Heat Def นะครับบวกแปดนะครับแล้วก็ทุกๆการ Refire บวกหกนะครับ เอ็ม เอ ที เค บวกหนึ่งแล้วก็สิบบวกสองนะครับเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็แถมยังได้ Effect Set อีกนะครับ Max เอช พี Max เอส พี แล้วก็ Common Cooldown นะครับลบอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ M Damage บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือว่าดีมากๆเมื่อใส่สามเซตนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะส่วนตัวของผมแล้วนะครับในส่วนของสายโล่นะครับผมเลือกเป็นอันนี้เลยนะครับ list นั่นเองนะฮะก็บวก int สิบ m def บวกแปด Ki def บวกสิบนะครับแล้วก็ในส่วนของพวกการ refire effect นะครับก็จะเป็นบวก M เอ ที เค เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ casting time ลบ สามเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมยังได้ในส่วนของประเภทสีฟ้าอยู่นะครับของสำหรับอุปกรณ์นะฮะในส่วนของเซตที่ใช้นะครับก็จะเป็น Spirit Set เช่นกันนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น Spirit Set เช่นกันนะครับก็ลักษณะของ Build นะครับก็จะบวก Int และ Dex นะครับแล้วก็ทุกๆการ Refire นะครับตรงนี้นะครับจะบวก M Damage Reduction นะครับบวก ห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็ยังบวกอีก สิบห้า แล้วก็ Dex อีกสามนะครับเมื่อใส่อุปกรณ์สามเซตนะครับจะบวก Max เอช พี แล้วก็ เอส พี บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับสำหรับผมแล้วนะก็ใส่ประมาณนี้นะครับแล้วก็อยากจะบอกได้เลยว่าใครที่นะครับพลังน้อยๆนะฮะเมื่อเราเลเวลเก้าสิบแล้วนะครับคุณจะมีพลังที่เด้งขึ้นมาค่อนข้างทวีคูณนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมเนี่ยอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น แล้วนะครับก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ใกล้จะ สองแสนเจ็ดหมื่น แล้วนะครับสำหรับ status ก็อัพ Dex เก้าสิบเก้านะครับ Int แปดสิบแล้วก็ตอนนี้กำลังลองอัพ Vit อยู่นะครับก็ใครที่อยากจะเล่นตามผมก็สามารถเล่นได้เลยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละคร High Wizard ของผมนะครับก็เดี๋ยวผมอาจจะต้องหาชุดใหม่นะครับสำหรับชุดเพิ่ม status ต่างๆนะฮะแต่สำหรับชุดสงกรานต์แล้วก็โอเคนะครับแล้วก็ในส่วนของเฟืองนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับสายกราฟฟิตี้นะครับผมก็ใส่ประมาณนี้นะครับในส่วนของ เฟืองนะครับผมขอยังไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับเพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์ค่อนข้างเยอะนะครับก็หลักๆแล้วก็ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะทำการทยอยนะครับอัปเกรดในส่วนของขนนกนะครับก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเริ่ม full แล้วนะครับในส่วนของขนนกประเภทสีแดงเนี่ยนะครับผมก็เริ่มอัพให้ถึงขั้นที่สามนะครับหรือว่าในส่วนของ tier ที่สามนะฮะก็เริ่มอัพให้ทุกสีแดงนะครับที่เป็น tier สามก็จะอัพในส่วนของสีแดงนะครับให้เป็น tier สามทุกชิ้นนะครับในส่วนของขนนกตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เหลืออีกชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับในส่วนของ ประเภทตรงนี้นะครับ จะค่อนข้างเปลืองแมวหน่อยนะครับเพราะว่าผมจะต้องบิวให้เป็นระดับขั้นที่สองหรือขั้นที่สามทุกชิ้นนะครับสำหรับขนนกที่ แพงที่สุดก็คือขนนกพวกนี้นะครับ ประเภทสีทองสีขาวนั่นเองนะครับ ก็ใครอยากอัพก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย แมวนะครับสำหรับการอัพนะครับ ก็บอกได้เลยว่ามีราคาที่จ่ายค่อนข้างสูงนะครับ ก็หลักๆแล้วนะครับผมอาจจะต้องใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หรือว่าถึง สองร้อย ชิ้นกันเลยนะครับ ถึงจะอัพสำเร็จนะครับ ก็ตรงนี้ก็ซื้อได้สัปดาห์ละ สี่สิบ นะครับ ใครที่อยากจะเติม สี่พัน แมวก็ได้เช่นกันนะครับ ก็หลักๆแล้วก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของนี่เลยนะครับ Valkyrie Status นะครับ หรือว่าในส่วนของรูปปั้นนะครับ ตรงนี้ผมอัพเต็มไปแล้วนะครับ สอง อัน แล้วก็ตรงนี้ผมอัพ base ไว้ที่ ห้า นะครับ เพื่อเอา Max เอช พี นะครับ แล้วก็ไม่อัพแล้วนะครับ มาอัพอันนี้แทนนะครับ Valkyrie for Weapon นะครับ ตรงนี้ก็บอกได้เลยว่าใครที่อัพ Max นะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีเราได้ค่อนข้างเยอะนะครับ P Damage และ M Damage บวกถึง หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเกิดเราอัพเต็มเนี่ยก็น่าจะค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ นี่เลยนะครับ เราจะมาอัพตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องอัพนะครับ ก็อัพในส่วนของพวกค่า status ต่างๆ ที่เราอยากได้แต่ไม่ต้องอัพในส่วนของขั้นนะครับ เรามาอัพตรงนี้เลยนะครับ ก็คือเราจะได้ในส่วนของนี่เลยนะครับ ในส่วนของพวก พี วี พี และ พี วี อี Damage ซะส่วนใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็บอกได้เลยว่าใครที่สามารถปลดล็อกได้แล้วนะครับ ก็อัพตรงนี้แทนได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ์ดนะครับ การ์ดที่ผมใช้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ แต่ที่ใช้จริงๆก็มีอยู่ไม่กี่อันหรอกนะครับ อย่างเช่นนี่เลยนะครับ หัวก็ใส่เป็นไม้แดงนะครับ ส่วนประดับนี่ก็รอทำอยู่นะครับ เหลืออีก แปด ชิ้นนะครับ ก็จะครบ สาม ดาวแล้วนะครับ แล้วก็ใครที่มีในส่วนของผีดำนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมใช้การ์ดสมบัตินะครับ หนึ่ง อัน แล้วก็ชุดนะครับใช้เป็นการ์ดวูฟนะครับ แล้วก็พวกอาวุธนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสตูปเนี่ยควรจะต้อง สาม ดาวได้แล้วนะครับ เพื่อเพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ในส่วนของปากหรือว่า accessory การ์ดต่างๆเนี่ยก็ตามอัธยาศัยเลยนะครับ มีเท่าไหร่ก็ใส่ประมาณนั้นไปก่อนนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ อาวุธเนี่ยผมมีในส่วนของ Hydra หนึ่งอันนะครับ เพื่อจะเอาไว้ลงในส่วนของ พี วี พี นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการ์ดการรีวิววันนี้นะฮะ เดี๋ยวน่าจะเร็วๆนี้นะครับ ตัวเกมจะมีการอัปเดต patch ใหม่อีกแล้วนะครับ ใครที่รออยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุป patch ใหม่ให้ดูตอนที่ patch เอามาลงเซิร์ฟเวอร์เลยแล้วกันนะครับ คงไม่ได้มีล่วงหน้าหรือว่าบอกล่วงหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ NutserX ต้องลาไปก่อนนะครับ หลังจากที่ผมนะครับไม่มีเวลาลงคลิปประมาณ สาม วันมาแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากดูด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมต่อไปนะครับ วันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน